สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีลายผ้าสวยๆนำมาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ เป็นลายที่ทำไม่ยากค่ะ แต่ทำเสร็จออกมาแล้ว ก็ดูสวยงามดีนะคะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ